ค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูเกดนะคะ จะมาสอนเด็กๆระบายสีนะคะ โดยมีการไล่ระดับสีนะคะ ใช้สามสีขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าจะเป็นอะไรนะคะ วันนี้คุณครูเกดมีภาพนี่เลย เป็นภาพทะเลค่ะ เป็นภาพทะเลนะคะ ให้เด็กๆลองฝึกนะคะ ระบายสีกันนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะว่า มีวิธีการระบายสีไล่ระดับยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ ที่พื้นหลังของภาพก่อนนะคะ พื้นหลังหรือว่า เราเรียกว่า background นะคะ background นะคะ background ของพื้นหลังมีอะไรบ้าง อ่า นักเรียนลองดูสิคะ background มีอะไรบ้าง background นะคะ ก็จะประกอบด้วยเป็นพื้น พื้นทรายนะคะ เป็นทะเล แล้วก็เป็นส่วนของท้องฟ้านะคะ เราจะลองมาระบาย background กันก่อนนะคะ วิธีการระบาย background นะคะ ให้นักเรียนทำมือ ซ้ายขวา ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ถนัดนะคะ ถนัดทำมือขึ้นลงขึ้นลง ก็จะต้องเอียงภาพนะคะ แต่เราลองทำแบบซ้ายขวาดูก่อนนะคะ โดย background เนี่ยนะคะ เราอาจจะใช้สองสีผสมกันนะคะ หรือสามสีก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มกันที่ พื้นทรายก่อนนะคะ พื้นทราย พื้นทรายนักเรียน ว่าควรจะเป็นสีอะไรดีคะ เราจะไล่สีเป็นสีอะไรดีคะ ค่ะ เราก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะ สีไข่ไก่ผสมกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีเป็นสีอะไรคะนักเรียน สีส้มนะคะ น้ำตาล ส้ม ไข่ไก่นะคะ ผสมกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มระบายกันเลยนะคะ เราจะเริ่มที่สีที่อ่อนที่สุดก็คือสีอะไรคะนักเรียน สีไข่ไก่ก่อนนะคะ เราจะทำมือซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ระบายซ้ายขวา แนวนอนนะคะ แนวนอนแบบนี้ ให้ทั่วนะคะ นักเรียนระบายให้ทั่ว ทำไมคุณครูบอกว่าให้ระบายเป็นแนวนอน เพราะว่าอันนี้นะคะ เป็นพื้นหลังนะคะ เป็นพื้นหลัง ก็ให้ระบายเป็นแนวนอนนะคะ แต่ส่วนที่เป็นสิ่งของเนี่ย เดี๋ยวเราจะระบายแบบแนวตั้งนะคะ background ช่องเล็กๆนักเรียนก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆทำมืออย่างนี้ ระบายอ่อนๆนะคะ background เราต้องระบายอ่อนๆ ให้ทั่ว อันนี้คุณครูใช้สีไข่ไก่นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนต่อด้วยสีอะไรคะ สีส้มนิดๆ เพื่อให้มันดูมีแสงสว่างนิดนึง ระบายบางๆนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ อาจจะมีเว้นสีขาวๆไว้บ้างนะคะ แบบนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ ใช้สีน้ำตาลนะคะ นักเรียนใช้สีน้ำตาล ระบายตรงบริเวณที่เขาจุดจุดจุดมาเนี่ย เหมือนคล้ายๆเป็นเม็ดทรายนะคะ แล้วก็จะระบาย บริเวณตรงนั้นให้เข้มๆนิดนึง เหมือนใส่แสงเงาเข้าไปค่ะ ตรงบริเวณเนินก็ได้ ตรงรอยต่ออย่างนั้นนะคะ ตรงใต้สิ่งของ ให้มีความเข้มนิดนึง เป็นเหมือนมีเงานะคะ ไหมคะ ตรงใต้ต้นไม้ ใต้ บอร์ดนะคะ ใต้ลูกบอล อย่างเงี้ยนะคะ อ่า อันนี้ก็ ใส่เล็กๆนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของพื้นนะคะ พื้น อ่ะ คราวนี้ ส่วนต่อไป นะคะ เรามาดูส่วนของเป็น น้ำทะเลกันบ้างนะคะ น้ำทะเล น้ำทะเลนี่ ในกล่อง สิบสอง สีนะคะ นักเรียนก็จะต้องใช้ อ่า เป็นสี ฟ้ากับสีน้ำเงินนะคะ คู่กันนะคะ อ่ะ เราเริ่มที่สีฟ้าก่อนค่ะ แบ็คกราวด์เราจะเริ่มที่สีอ่อนก่อนนะคะ อ่ะ แล้วก็ระบายให้ทั่วเลย ทำมือซ้ายขวา เหมือนน้ำไหล อย่างนี้นะคะ เบาๆ ให้มีสีขาวบ้าง นะคะ เป็นคล้ายๆมีคลื่นทะเลนะคะ นักเรียน อ่า เบาๆแบบนี้ พอทั่วแล้วนักเรียนใส่สี น้ำเงินค่ะ นะคะ พอทั่วแล้วนักเรียนใส่สีน้ำเงิน ตามใจชอบนะคะ อยากให้มีเงาตรงไหน อยากให้มันเป็นคลื่นอยู่ตรงไหน ทำมือซ้ายขวาแบบนี้ ตรงนี้มีใบก็ใส่เยอะๆนิดนึง เพราะว่า เป็นเงานะคะ อ่ะ แบบนี้นะคะ เป็นทะเลนะคะ ส่วนต่อไปเป็นส่วนของท้องฟ้า นะคะ ท้องฟ้า ท้องฟ้าคุณครูจะใช้เป็นสี เหลืองนะคะ สีส้มนะคะ แล้วคุณครูจะเพิ่มให้อีกสีหนึ่งก็คือสีแดงนะคะ ถามว่าทำไมท้องฟ้าเราออกเป็นแนวสีแดงส้มเหลือง เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ มันก็จะออกเป็นแนวสีแดงๆส้มๆเหลืองๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สี เหลืองก่อนเลยค่ะ ระบายสีเหลืองให้ทั่ว ท้องฟ้าเลยนะคะ นี่ค่ะ บางๆนะคะ แบบนี้นะคะ เว้นสีขาวไว้บ้างนิดหน่อยก็ได้นะคะ เล็กน้อย ตามซอกใบ อ่า พอได้สีเหลืองเสร็จแล้วนักเรียนก็ใส่สี ส้มนะคะ ผสมลงไปในแนวนอนนะถ้า background แล้วนี่นักเรียนต้องทำมือเบาๆนะคะ อ่า มือเบาๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ ใส่แค่บางๆนะคะ เพราะว่าพื้นหลังเนี่ยเราจะทำให้ บางไว้ อ่ะ คุณครูลืมตรงนี้นิดนึง ตรงนี้หน่อยนึง เสร็จแล้วเรามาใส่สีแดง สีแดงนี่ใส่ตรงไหน ใกล้ๆดวงอาทิตย์ค่ะนักเรียน เพราะว่าดวงอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว นิดนึง แบบนี้ ไหมคะ ใกล้ๆพื้นดินเนี่ยค่ะ ดวงอาทิตย์จะตก เพราะฉะนั้นพื้นดินท้องฟ้าก็จะ ค่อนข้างสีแดงๆ โอเค background เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ สิ่งของนะคะ ที่เป็นจุดเด่นของภาพกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ที่สิ่งของนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มที่ก้อนเมฆก่อนเลยนะคะ ก้อนเมฆเราจะใช้สีฟ้าและน้ำเงินนะคะ สีฟ้าและน้ำเงินนะคะ เราจะใช้สีฟ้าก่อนนะคะ ทำมือเหมือนเดิมเลยค่ะ ซ้ายขวาบางๆนะคะ เพราะว่าก้อนเมฆ จะลอยตัวซ้ายขวานะคะ นี่ ทำซ้ายขวาแบบนี้ มีสีขาวบ้างนิดหน่อยได้นะคะ เสร็จแล้วต่อด้วยสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้นะคะ สีน้ำเงิน อ่า ต่อไป มาต่อกันที่ ดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะ คุณครูจะใช้สีแดง สีส้ม และสีเหลืองนะคะ นักเรียน เริ่มที่สีแดงก่อนนะคะ ทำมือขึ้นลงแบบนี้นะคะ ที่ด้านล่างของดวงอาทิตย์ กดให้เข้มๆนะคะ แล้วก็มีรอยต่อบางๆนิดนึงแบบนี้นะคะ ต่อด้วย สีส้มค่ะ ตอนรอยต่อนะคะ นักเรียนฝนเป็นวงกลมๆอย่างนี้นะคะ เพื่อให้เข้ากันแบบนี้ เสร็จแล้วใส่สีเหลืองค่ะ ที่เหลืออยู่นิดนึง โดยเอาสีเหลืองทับสีส้มและสีแดงได้นะคะ ฝนให้มือเป็นวงกลมๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะคะ ดวงอาทิตย์ นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เรามาต่อกันที่ อ่า ต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวเราจะใช้ ใบนะคะ สามสี นะคะ ลูกสามสีนะคะ สีที่ใช้คือเขียวเข้ม เขียวอ่อนนะคะ และเหลืองค่ะนักเรียน นะคะ เราจะเริ่มที่สีเข้มก่อนค่ะ สีเขียวเข้มนะคะ ระบายที่ลูกมะพร้าวนะคะ ด้านล่าง ทำมือขึ้นลงแบบนี้นะคะ โค้งๆไปตามรูปร่างของมะพร้าว เว้นไว้ก่อน ทำลูกต่อไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ สามลูกให้ครบนะคะ ทำมือขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะคะ ตรงบริเวณรอยต่อที่เราจะต่อด้วยสีเขียวอ่อนเนี่ยนะคะ เรียนให้ทำบางๆไว้ นะคะ เพื่อเราจะต่อได้ เสร็จแล้วเรามาต่อด้วยสีเขียวอ่อนนะคะ ตรงรอยต่อเราฝนเป็นวงกลมๆอย่างนี้นะคะ นักเรียนเรียนทำมือกลมๆ จะเนียนมากเลย ทั้งสามลูกเลยนะคะ ฝนเป็นวงกลมๆตรงรอยต่อให้เข้ากัน สามารถเอาสีเขียวอ่อนทับกับสีเขียวเข้มได้นะคะ เพื่อปิดร่องรอยที่เรายังทำไม่เรียบร้อย สีสุดท้ายคือสีเหลืองค่ะ ใส่เป็นแสงเพื่อให้ลูกมะพร้าวดูมีแสงสว่างขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ นี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเรามาต่อกันที่ใบก็ยังคงใช้สามสีอยู่เหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากสีเขียวเข้มก่อนเช่นเดิมนะคะ ทำมือขึ้นลงขึ้นลงนะคะ อ่ะ แล้วคุณครูจะเริ่มที่ใบนี้นะคะ ให้เราเริ่มจากโคนใบ จากด้านบนทำมือขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะคะ บางคนก็จะสะบัดปลายมืออย่างนี้ก็ได้นะคะ เว้นไว้ด้วยนะคะ เพราะเราจะต้องใส่อีกสองสี อ่ะ เราทำให้ครบทุกใบเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ สีเขียวเข้ม ฝั่งนี้ก็ต้องลากมือมาแบบนี้นะคะ ตามความยาวของใบนะคะ อ่า ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ตรงข้างบนนี้ให้เข้มๆเลยนะคะ นักเรียน ไล่ลงมาจนถึงปลายใบนะคะ อันนี้นะคะ ยาวสั้นนะคะ ตามธรรมชาตินะคะ บางใบก็ ยาวบางใบก็สั้น นักเรียนก็ลากมือตามธรรมชาติของใบนะคะ ฝั่งนี้เราก็ทำเอียงมาทางนี้ตามใบ ตามใบปลายใบที่มันเอียงไปนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนใส่สีเขียวอ่อนค่ะ เนี่ยต่อจากสีเขียวเข้มที่เราทำไว้ ทำมือเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ขึ้นลงขึ้นลงเพราะเหมือนใบมะพร้าวนะคะ ใบมะพร้าวก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ที่คุณครูบอกว่าให้ทำครบทุกใบเพราะว่านักเรียนจะได้ไม่ต้องหยิบสีสลับไปสลับมานะคะ หยิบสีทีเดียวทำให้ครบ ทั้งหมดทุกใบเลย จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนสีไปมา ตรงนี้สามารถฝนเป็นวงกลมๆให้สีมันเข้ากันได้นะคะ เอียงไปตามปลายใบนะคะ ส่วนที่เราเว้นไว้นะคะ เล็กน้อยเนี่ยนะคะ เราจะใส่เป็นสีเหลืองนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ สีเหลือง เพราะใบไม้เราเน้นเป็นสีเขียวมากกว่านะคะ สีเหลืองเราก็ใส่แค่เล็กน้อย นิดเดียวนะคะ ให้ดูมีแสงสว่างขึ้นมาที่ใบนิดนึง แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ใบที่ใส่แล้วกับใบที่ยังไม่ได้ใส่จะแตกต่างกันนะ อันนี้จะเป็นไล่สามสีเลยนะคะ ทำมือขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ เห็นไหมคะ ระหว่างใบที่ใส่แล้วกับใบที่ยังไม่ได้ใส่ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมาต่อกันที่ลำต้นเลยค่ะนักเรียน ลำต้น คุณครูจะใช้ สี ไข่ไก่สีน้ำตาลและสีดำนะคะนักเรียน ไข่ไก่น้ำตาลดำค่ะ เริ่มที่สีอ่อนเช่นเดิม สามารถระบายขึ้นลงเร็วๆอย่างนี้ได้เลย นะคะ สีไข่ไก่ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ต่อด้วยสีน้ำตาล แต่ต้นมะพร้าวนะคะ ลำต้นของมะพร้าวมันจะมีขีดบอกไว้ ตรงขีดนี้แสดงว่าเขาให้เราทำมือตามขีดนะคะ เอียงตามขีด เพราะว่าต้นมะพร้าวมันจะเป็นเส้นๆแบบนี้ นักเรียนก็เอา เอียงเอียงแบบนี้ อ่า ตามรอยที่เขาทำไว้ เห็นไหมคะ ใช้สีน้ำตาลทำให้ยาวไปตลอดเลย ครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งลำต้น แบบนี้ นี่คือสีน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วอีกสีหนึ่งที่ต้องใช้คือดำ อันนี้เราใส่เงาเข้าไป ก็ตามแนวเดิมนะคะ แต่ว่าให้เข้มเพิ่มให้เข้มนิดนึง สีดำนี่นักเรียนต้องใช้เบาๆมือหน่อยนะคะ เบาๆนิดนึง ไม่งั้นสีมันจะเข้มเกินไป จนไปกลบสีอื่นนะคะ นักเรียน อ่า อันนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าว แต่งเติมด้วยสีไข่ไก่อีกทีหนึ่งก็ได้เพื่อให้ลำต้นมันเข้มขึ้นมานะคะ สีไข่ไก่อีกทีหนึ่งทับได้นะคะ อ่าแบบนี้ ต่อไปเรามาดูกันที่ ถังขยะกันดีกว่าค่ะนี่มีถังขยะอยู่สองใบ นะคะคุณครูจะใช้ ใบหนึ่งเป็นสีเขียวละกันเขียวก็จะเป็นสามสีนี้นะคะแบบเมื่อกี้เขียวเข้มเขียวอ่อนและเหลืองนะคะ เริ่มที่เขียวเข้มด้านล่างทำมือขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็รอยต่อบางๆต่อด้วยสีเขียวอ่อนนะคะฝนเป็นวงกลมๆตรงรอยต่อ ทิ้งไว้นิดนึงสำหรับใส่สีเหลืองให้เป็นแสงสว่างอ่าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อีกใบหนึ่งคุณครูจะใช้เป็นสีแดงนะคะเรามาลองสีแดงสีชมพู และสีไข่ไก่กันบ้างค่ะว่าแดงชมพูไข่ไก่ ระบายออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะอ่าเดี๋ยวเรียนลองดูนะคะแดงชมพูไข่ไก่ระบายออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรอ่าเริ่มที่สีแดงก่อนเลยจ้า อ่า ข้างล่างนะคะ ต่อด้วยสีชมพู แล้วก็ต่อด้วยสีไข่ไก่นิดนึงอ่า จะเป็นแนวนี้นะคะแดงชมพูแล้วก็ไข่ไก่ส่วนข้างบนคุณครูจะใช้สีชมพูนะคะ ตรงกลางคุณครูขอ ใช้สีเหลืองนะคะเพิ่มความสดใส อ่า นี่นะคะ แดงชมพูไข่ไก่ อ่า เรามาต่อกันที่ ลูกบอลค่ะ ลูกบอลลูกนี้นะคะคุณครูจะขอใช้สีฟ้า น้ำเงิน เหลือง อ่าแดงด้วยค่ะ และก็ส้มด้วยค่ะ ฟ้า น้ำเงิน เหลืองแดงส้มนะคะสำหรับลูกบอลนะคะอ่าเรามาดูกัน ลูกบอล เริ่มที่นะคะ สีเหลืองก่อนค่ะคุณครูจะเอาสีเหลืองมาทำเป็นจุดกลมๆ เพื่อเป็นจุดศูนย์กลางอ่าเราจะได้รู้ว่าเราจะระบายทิศทางอย่างไรนะคะต่อด้วยสีน้ำเงินคุณครูจะทำฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะโดยใช้สีน้ำเงินคุณครูจะเอาสีน้ำเงินอยู่ด้านล่างอย่างนี้ ทำขึ้นลงขึ้นลง ตรงรอยต่อทำบางๆนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนู้นก็ต้องอยู่ฝั่งข้างบนนี้นะคะสีเข้ม อ่า และใส่ด้วยสีฟ้าค่ะนักเรียน ก็จะเป็นน้ำเงินฟ้าแบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งคุณครูจะใช้เป็นแดงกับส้ม เริ่มที่สีแดงก่อนนะจ๊ะ ฝั่งด้านนอกนี่ค่ะ ฝั่งด้านนอกฝั่งนี้นะคะ จะเป็นสีแดง ส่วนฝั่งข้างในใกล้ๆกับตรงกลางก็จะเป็นสีส้มค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วฟุตบอลของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแดงนะคะ ต่อด้วยส้มนะคะ นี้เรามาดูบอร์ดกันค่ะ บอร์ดจะมีทั้งหมดสาม สามบอร์ด เริ่มจากบอร์ดล่างก่อนเลย บอร์ดล่างคุณครูจะใช้มีนี่ค่ะ และอีกสีหนึ่ง น้ำตาล ส้ม เหลืองค่ะ น้ำตาลส้มเหลือง เริ่มที่สีเข้มนะคะนักเรียน เพลินบอร์ดมันนอนอยู่เนาะ คุณครูก็ระบายแนวนอนนะคะ เข้มๆ น้ำตาล ต่อด้วยส้ม เนี่ย ตรงรอยต่อนักเรียนฝนให้เป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ ก็ระบายสีส้มมา แล้วทำบางๆ สำหรับที่นักเรียนจะต่อด้วยสีเหลืองใช่ไหมคะ อ่าเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นบอร์ดแบบแนวน้ำตาล ส้ม เหลือง อ่า เสร็จแล้ว ต่อไปเหลืออีกหนึ่งบอร์ด บอร์ดทางด้านซ้าย คุณครูจะใช้สีแดง สีส้ม และสีเหลืองนะคะ แดง ส้ม เหลือง อ่ะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มที่สีแดงก่อน จากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ ทำทีละช่องนะคะนักเรียน เพราะเขาแบ่งเป็นสามช่อง เราทำทีละช่องนะคะ กดสีให้เข้มนะคะ แล้วก็บางๆตรงรอยต่อทิ้งไว้ ในแต่ละช่องนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องทำให้ความสูงมันเท่ากันนะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาติของสิ่งของนะคะ อันนี้สูงกว่าช่องนี้ก็ทำสีแดงให้มันสูงขึ้นมามากกว่านะคะ ส่วนช่องริมมันเตี้ยกว่า นักเรียนก็ทำสีแดงให้มันเตี้ยกว่าช่องตรงกลาง อ่า อันนี้เราใส่เสร็จแล้วสีแดง ต่อด้วยสีส้ม ตรงรอยต่อที่เราทำไว้นะคะ ฝนกลมๆให้มันเข้ากัน เหมือนเราคนสี เสร็จแล้วก็ระบายขึ้นไป โชว์สีของตัวเอง แล้วก็บางๆสำหรับรอยต่อที่เหลืออีกสีหนึ่ง ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ฝนตรงรอยต่อให้เนียนเลย อันนี้ก็เส้นเดียวกันค่ะ คุณครูแนะนำให้เรียนทำทีละช่องนะคะ ถ้าภาพเป็นแบบนี้ สามช่องก็ทำทีละช่อง ต่อด้วยสีสุดท้ายคือสีเหลือง รูปภาพนี้ก็จะออกมาเป็นสีแดง สีส้ม สีเหลือง สามสีผสมกัน เห็นไหมคะ เราสามารถเอาสีเหลืองปกปิดจุดที่เราอาจจะระบายไม่เรียบร้อยไว้ได้ ตรงนี้นิดนึงเนาะ อ่า นี่ค่ะ โทนแดง ส้ม เหลือง อ่า เหลืออีกอันนึงอันสุดท้าย คุณครูจะแนะนำนักเรียนนะคะ เป็นสีม่วง ชมพู อีกสีหนึ่งค่ะนักเรียน ไข่ไก่ค่ะ ม่วงชมพูไข่ไก่ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะคะ ว่าสีจะออกมาเป็นแบบไหน เริ่มจากสีเข้มก่อนก็คือสีม่วงนั่นเองค่ะ ขึ้นลง อันนี้ภาพไม่มีเส้นแบ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนสามารถระบายได้ทั้งภาพเลย แบบนี้ อยากชอบม่วงเยอะม่วงน้อย อันนี้แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ไม่มีกฎตายตัวอ่ะ แล้วก็ทำบางๆตรงรอยต่อนี้ไว้ ต่อด้วยสีชมพูนะคะ ทำมือขึ้นลงหรือจะทำเป็นกลมๆอย่างนี้ตรงรอยต่อก็ได้นะคะ เพื่อให้สีเข้ากันเสร็จแล้วโชว์สีของตัวเองขึ้นไปนะคะ อันนี้จะกดเข้มนิดนึง เข้มกว่า background นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งของที่เราต้องการให้มันเด่นนะคะ อ่า ใช้สีชมพูทับสีม่วงเพื่อให้เกิดจุดเด่น ตรงนี้นิดนึงด้วย ตรงขา อ่า สีสุดท้ายก็คือไข่ไก่ค่ะ อ่า ระบายให้เนียนเลย อ่า ก็จะเสร็จแล้ว ม่วงชมพูไข่ไก่ นะคะ เพราะฉะนั้นภาพสำเร็จแบบนี้เลยค่ะ การผสมสีสามสีนะคะ การทำ background นักเรียนไปลองฝึกทำกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเกดไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ